อะไรวะกระเป๋าเหลือง กระเป๋าเหลือง กระเป๋าเหลืองเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่าทำไมสาย touring ต้องมีกระเป๋าเหลืองกันไป พี่เอ็นแจกซองให้ผมหน่อยนะสำหรับ body รถก่อนเลยดีกว่าอย่างนี้เรียก body อะไร
เป็น ซุปครับ
เป็น
ซุปกลมซุปกลม
ซุปกลม
ใช่ครับสรีระของรูปทรงผมว่ามันสวย มันจะมีส่วนประกอบที่มันไม่เหมือนใครพี่
ตัวนี้ก็คือแตกต่างรุ่นหนึ่งคือเอาที่กี้พูดถึงนี่คือกระดองหมายถึงชุดนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ครับ
อันนี้เป็นกระดองแต่งเลยไหมหรือว่า
มันเขาทำมา
ใช้งบประมาณไปเท่าไหร่ด้วยจะได้ไหม
คันนี้น่าจะมีประมาณ300,000นะ
300,000
กูบอสกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกู
ตอนนี้เราอยู่กับรถนะที่เรียกว่า สวยถูกใจแล้วกันเดี๋ยวจะมาให้พี่ๆแจกส่งก่อนแนะนำตัวเองนะฮะ
ครับ
ผมชื่อโดมครับ มาจากจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ กลุ่มสาย 11 ครับ
ชื่อทีมงานชื่ออะไรพี่
สาย11ครับ
สาย11เลย
ครับผม
จังหวัดอะไรนะ
อุตรดิตถ์ครับ
อุตรดิตถ์หรือว่าอิตรดุษ ไม่ใช่ วันนี้เนี่ยผมแบบถูกใจมากเลยขอสัก2 คันแล้วกันนะ
ครับผม
พี่แจกซองให้ผมหน่อยนะ
ครับผม
อันนี้แบบขอละเอียดเรียนเลยนะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่ช่องมางานรถ touring รถโบราณ
ครับผม
รถคลาสสิกนะ จะได้แบบว่าเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆที่ กำลังเล่นสายนี้อยู่
ครับ
ว่าตอนนี้เนี่ยสายเนี่ย touring หรือคลาสสิกนี่ไปถึงไหนกันแล้ว
ครับผม
นะครับเอาเลยพี่ นี่เลย สาย11นี่ใบ ดันลอย
ดันลอย วัยรุ่นบักกล้วยครับ
วัยรุ่นบักกล้วยอันนี้คือพี่เองใช่ไหมเนี่ย
อยู่ที่บ้านครับกลุ่มที่บ้านครับ ครับผม
สำหรับ body รถก่อนเลยดีกว่าอย่างนี้เรียก body อะไร
เป็น ซุปครับ
เป็น
ซุปกลมซุปกลม
ซุปกลม
ใช่ครับ
มีรหัสต่ออีกไหมเป็นซุป
ส่วนมากเขาก็จะเรียกซุปกลมซุปเหลี่ยมอะไรเงี้ยพี่แต่อันนี้เขาเรียกซุปกลม
อันนี้ก็คือซุปกลม ความโดดเด่นในรุ่นนี้ที่พี่เลือกเพราะอะไร
ผมว่า
ในตัว body
สรีระของรูปทรงผมว่ามันสวย มันมี เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะมีส่วนประกอบที่มันไม่เหมือนใครพี่มันจะเป็นกระดองอะไรใส่อย่างเงี้ยมันจะเป็นของแต่ง
ความแปลกของตัวนี้ก็คือแตกต่างรุ่นหนึ่งคือเอาที่กี้พูดถึงนี่คือกระดองหมายถึงชุดนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ครับ
อันนี้เป็นกระดองแต่งเลยไหมหรือว่า
มันเขาทำมาเป็นของแต่งเขา
ครับ อยากจะรู้ว่าใช้งบประมาณไปเท่าไหร่ด้วยจะได้ไหม
คันนี้น่าจะมีประมาณ300,000นะ
300,000เฮ้ยเดี๋ยวใช่เหรอผมว่าเครื่องอย่างเดียวก็150,000แล้วนะ
ก็ภายนอกก็เราอันไหนเราทำมันเองเราก็ทำได้ครับ
อย่างถ้าเป็นชุดเรียกว่า fairing ไหมพี่หรือกระดองแต่งพี่เนี่ยเท่าไหร่
ใช่ครับ ใช่ครับผม กระดองชุดนี้น่าจะมา 2-3 หมื่นนะ
2-3 หมื่น paint ลายไปอีกเท่าไหร่ฮะ
เพ้นลายก็ประมาณ10,000 กว่าบาทนะ
แต่ที่แน่ๆเนี่ยใช้วงล้อตองอ่ะ
ครับผม
ทำไมถึงต้องเป็นวงล้อตองพี่
มันผมว่าแล้วแต่คนชอบนะบางคนเขาก็ชอบแต่ผมว่าไอ้ตองแข็งแรงใช้งานทนนะพี่
ครับ แล้วเลือกเป็นทรง
ทรงไอ้อันนี้ก็ทรงอะไรนะผม
เอ
ทรงเอพี่
ไอโยอยู่ผมลุงเองนะครับ วันนี้จะมาแนะนำโช้คอัพ OKD นะครับ ปรับ 3 จุดในตัวโช้คอัพ OKD Pro 1 ตัวนี้ยกระดับมาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ตอบสนองความนุ่มนวลฟังก์ชันเด่นของโช้ค Pro 1 โช้คแก๊สไนโตรเจน เพิ่มความเสถียรในสภาพถนน ปรับ preload สปริงเพิ่มความแข็งได้ตามต้องการ ปรับ rebound ได้ถึง 24 ระดับ รองรับการใช้งานทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นรถ drag bike รถอวตารก็สามารถรองรับ ปรับ compression ได้ถึง 12 ระดับเพื่อควบคุมการยุบตัวของโช้ค ลูกสูบเป็นแบบ progressive valve ตอบสนองความนุ่มนวลทุกการทำงาน โครงสร้างวัสดุแข็งแรงด้วยเทคโนโลยี forged ระบบระบายความร้อนของน้ำมันถูกพัฒนาใหม่ ช่วยยืดอายุการใช้งาน น้ำมันโช้คเกรดพรีเมียมคุณภาพสูงสุด สปริงถูกออกแบบเพื่อความนุ่มนวลและใช้งานง่ายขึ้น ตัว sub tank โลโก้ OKD ยิงเลเซอร์เพื่อความสวยงาม แกนโช้ค 15 มิล แข็งแรงและนุ่มนวลทุกการใช้งาน โช้คอัพ OKD รับประกัน 1 ปีเต็ม โช้คอัพ OKD Pro 1 ตอบโจทย์สายขับขี่ตัวจริง ที่ต้องการสมรรถนะและปราณีตในทุกรายละเอียด สั่งซื้อได้ที่แฟนเพจลุงเอ็กมาจากช่องทางลุงเอ็กลด 10%นะจ๊ะ Let's go.
นอกจากมาโชว์มา drift เนี่ยขี่ด้วยไหม
ก็ขี่บ้างครับพี่ แต่ส่วนมากก็รถอย่างนี้ไม่ค่อยเราก็ขี่ระยะที่แบบว่าไม่ไกลมากเราก็เน้นความสวยงามครับพี่
ครับ ครับเครื่องยนต์เป็นสเปคอะไร
อันนี้น่าจะเป็น67ชัก7ครับพี่
นี่ billet ทั้งลูกเลย
ใช่ครับพี่
นี่67ชัก7นี่ความเร็วมี 200G นะ
ครับแต่ก็ไม่น่าถึงพี่ <laughs> ไอเราไม่กล้า
ไม่ต้องบิดเยอะขนาดนั้น
ใช่ครับพี่
เลย แล้วอย่างข้างหน้านี่ที่แต่งเราเรียกว่าเป็น
อันนี้เขาเรียกว่าไอ้มันเหมือนกันสะบัดนะพี่เป็น
ครับ
ช่วยในการขับขี่มันก็จะไม่โคลงเคง
อ๋อทำให้โช้คขาไก่มัน
ใช่ใช่ครับมันจะไม่สะบัด
เรียกว่า ไม่สะบัด อย่างนี้เท่าไหร่
อย่างนี้ก็ถ้าชุดแบบอย่างนี้ธรรมดาก็ไม่เกินหมื่นนะพี่ถ้าเป็นโช้คธรรมดาแล้วแต่เราจะเลือกใส่
อย่างนี้แบบไม่เกินหมื่นก็มี
ใช่
นะครับ
หลักพันหลักหมื่นแล้วแต่เราจะเซ็ตโช้คว่าเราจะชอบแบบไหน
คันนี้ paint มาเท่าไหร่เนี่ยลายนากาโน่นะ
paint นี่ประมาณหมื่นกว่าบาท
มาหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท ใช่
นี่ fairing รวม paint นี่ตกไปเกือบ40,000แล้วนะ
ใช่ครับ
ถือว่าตึงเลยใช้ได้เลย
ครับพี่
แล้ว swing arm โช้คเชิร์กอะไรยังไงต้องเลือกใช้ยังไงฮะ
แล้วแต่นะผมว่าถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ใช้แบบธรรมดาเราก็ไม่ได้แบบเน้นแพงมากเราก็เป็นของทั่วตลาดทั่วไปโช้คก็เป็นแก๊สซี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ฝากถึงประสบการณ์ในเรื่องของการใช้วงล้อให้กับเพื่อนๆหน่อยนะฮะ
ใช้มาหลายปีแล้วพี่ทน ใช้ดีจริงครับสุดยอด
แสดงว่าในกลุ่มรถ touring หรือคลาสสิกเนี่ยก็
ก็เยอะครับพี่เยอะ
มีใช้วงล้อเอสตอง
ใช่ใช่ครับ
คันนี้เนี่ยก็เรียกว่าสวยงามนะครับขอ3คำให้กับวงล้อเอสตองหน่อยฮะนี่
ของจริงสุด
จัดไปเลยครับพี่ชาย
ๆครับขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากฮะ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะว่ารถ touring รถคลาสสิกจะมีการแต่งสไตล์ไหนและใช้วงล้อเอสตองแบบไหนกันบ้างครับไป let's go ขอบคุณครับ
อะไรวะกระเป๋าเหลือง กระเป๋าเหลือง กระเป๋าเหลือง แล้วก็กระเป๋าเหลือง มันคืออะไรกันวะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่าทำไมสาย touring ต้องมีกระเป๋าเหลืองกันไป Let's go คันนี้ก็กระเป๋าเหลืองว่ะ รถน้องเหรอ
ใช่ครับ
และนั่นคืออะไรฮะอันนี้คือ item อะไร
กระเป๋าเหลือง กระเป๋าเหลืองครับ
ทำไมต้องกระเป๋าเหลือง
เพราะว่าเอาไว้ออกทริปครับแล้วก็กันน้ำได้ครับ ใช่ได้ออกทริปหลายอย่างครับ ส่วนใหญ่ครับ
แสดงว่ามันเป็น item ที่รถ touring ต้องมีเหรอ
ใช่ครับส่วนใหญ่ครับ
เดี๋ยวไปดูอีกว่ามีใครใช้กระเป๋าเหลืองกันอีกนะครับไป let's go กระเป๋าเหลืองอีกแล้ว พอดีนะพี่ เดี๋ยวขออนุญาตถามหน่อยฮะ
ได้ครับผม
อันนี้คืออะไรพี่
กระเป๋าใส่สัมภาระครับผม
ทำไมมันต้องเป็นกระเป๋าเหลืองพี่
เพราะว่ามันใช้ได้ดีใช้ได้เยอะดีมันกันน้ำได้ด้วยครับผม
ถ้าเป็นกลุ่มเป็นรถ touring เป็นการ touring เนี่ยต้องมีกระเป๋าเหลืองใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่ามันเหมาะดีผมว่า
วันนี้ขับรถอะไรมาพี่
ผมขับดีมซูเปอร์คัพครับ
ดีมซุปเปอร์คัพนะ
ไอ้ดีมคุรุสภาโทษทีครับ
ดีมคุรุสภา
ใช่ครับ
วันนี้มาร่วมงานมาทุกปีไหม
ก็มาทุกปีครับผม
ก็วันนี้ขอบคุณมากนะที่ร่วมคลิปแล้วก็
ครับผม
คลายความกระจ่างเรื่องกระเป๋าเหลืองเดี๋ยวไปดูคนอื่นว่าใครมีกระเป๋าเหลืองกันอีกนะขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับเนี่ยมาอีกหนึ่งคันแล้วเนี่ยมีกระเป๋าเหลืองด้วยแนะนำตัวเองนะฮะ
ชื่อกอบครับ
ทำไมต้องกระเป๋าเหลือง
มันกันน้ำแล้วมันแบบใส่ของได้เยอะด้วยครับ
อ่าฮะ
เวลาลุยน้ำลุยฝนเนี่ยลุยได้สบาย
ใช้มานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
ตั้งแต่ 3-4 ปี
มันเป็น item ที่ต้องมีเหรอ
ใช่ครับ
คืออันนี้เอาจริงๆนะอันนี้ของรางวัลไปก่อนนะจากเอสตอง ลุงก็ไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมมันต้องเป็นกระเป๋าเหลืองหรือมันต้องอะไรเงี้ยคือของมันต้องมีใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงฮะมีกันแล้วหรือยังสำหรับคนที่ใช้รถ touring นะครับก็ ฝากไว้ด้วยสำหรับ EP นี้ทำไมต้องมีกระเป๋าเหลืองและมีประโยชน์อะไรใช้งานยังไงสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนเพียงนี้ครับไป let's go ผม
ทุกสนามไม่ต้องถาม we are killing this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม we are killing this shit King Brad we are killing this shit King Brad we are killing this shit.